ครับวันนี้วันที่ 17 นะครับมิถุนายน 2519 ครับมีงานแข่งขันครับ ออฟโรดนะครับนครศรีธรรมราชออฟโรดนะครับโทฟี่นะครับ 4x4 ครั้งที่ 1 นะครับแฮชแท็กครั้งที่ 1 นะครับ ก็ถือได้ว่านะครับ สุดยอดนะครับสำหรับวันนี้วันที่ 17 นะก็คือมีการลงทะเบียนนะครับ แต่ว่าผมก็มาดูงานว่ามีอะไรบ้างนะถนนก็จะมีนะครับ จะมีคิวรถเล็กนะครับ มี Effect Food and Food Food and Food นะครับ แล้วก็เนี่ยฮะ โอ้มีภูเก็ตด้วยเจอ เยอะแยะนะครับ มีท่าโพ การยางโอ้เยอะแยะ วิโก้นะฮะวิ โกวิท ก็ตอนนี้เป็นบริเวณที่ เริ่มสตาร์ทนะครับ ไปทางไหนดี คงจะเป็นทางนี้หรือเปล่านะครับ ออกไปนะจะเห็นได้ว่าลักษณะเขามีเนินมีเลี้ยวนะครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็ถือว่าโอเคนะที่นี่ ถ้าวันนี้วันที่ 17 นะครับ ก็คือเป็นลักษณะ ลงทะเบียนในการแข่งขัน วันพรุ่งนี้นะครับ ก็คงจะ จัดตารางอะไรก็คงจะวิ่งกันนะฮะก็ถือว่าใช้ได้นะครับ มีขึ้นเนินมีขึ้นแหลมเล็มเล็กแหลมใหญ่นะครับแล้วลักษณะเป็น16 ล้อไม่เกี่ยวครับนั่นเขาอยู่ข้างนอกนะก็จะมีโอ้โห adventure นะฮะ เส้นทางเดินนะครับ ต้องมาลองกันนะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวาครับจะเหมือนกันเลยนะครับลักษณะ มีแอ่งน้ำแอ่งอะไรนะครับ ลงไปเพราะว่า ต้องการสมรรถนะทาง ของรถยนต์นะว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะ มีที่เรียบมีที่เนินนะมีสะพานด้วยนะ สะพานแล้วก็วิ่งลอดสะพานก็มีนะ วิ่งลอดสะพานโอ้ทำเก่งมาก นะ ก็ วันที่ 17 18นะครับ รู้กันนะว่าเป็นไงบ้างนะ ก็มีคน สนับสนุนเยอะแยะนะครับ ห้างจำกัดนะสอริมสกุลแล้วก็มีนะยุทธนา นี่นะฮะ นะจักรพันธ์นะครับจักรพันธ์แล้วก็แต่งวงนะครับ ชาย33สอสมบูรณ์นครศรีธรรมราชผู้ใหญ่เยิ้มนะครับ แล้วก็อะไรเนี่ยผมมองไม่ค่อยชัดนะครับ ก็โอเคนะครับ ไม้ได้นะครับสำหรับที่นี่ แต่วันนี้ผมมาแค่เฉพาะวันที่ 17 นะครับ วันที่ 18คงจะกลับบ้านนักหาดใหญ่นะครับ ก็เรามาดูเตรียมความพร้อมกับที่นี่นะวันที่ 17 นะครับ เป็นไงบ้าง ก็ถือว่าทำใช้ได้นะครับ ครั้งแรกต้องทำให้ยิ่งใหญ่ไปเลยนะฮะ ครั้งที่สองต้องให้ยิ่งใหญ่กว่านี้นะครับ พอวนได้มาก็กลับมาทางนี้เหมือนเดิมครับ ก็มีการขึ้นแรมโนเลนนี้นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะฮะ ก็หาแนวทางเส้นทางกัน ก็บริเวณนี้ก็ลักษณะนะครับ เป็นแหลมเนินนะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับคนที่โอ้โหมี แต่งหลุมลงไปแล้ว ก็จะมีโฆษณาเล็กน้อยนะหาด คือสนับสนุนเยอะๆนะครับ เนี่ยนะครับ ก็มาให้ได้เหมือนกันนะหาปัญญา ดานะครับ เที่ยวฮะ นะครับ ก็มาถึงก็เรียนนี้นะครับ โอ้โหนี่คงจะเป็นแอ่งใช้ได้นะฮะ เนินนะครับออฟโรดทำมาตรฐานนะครับนี่เลยนะสนับสนุนนะปตท.ปั๊มแก๊สนะพัฒนาการคูขวางนะครับลานไม้อู่พักดีการช่าง ก็จะมีนะลักษณะนะครับนี่ฮะมาเข้าโค้งนี่ก็ขึ้นไปเลยนะครับเข้าเส้นใส นี่นะครับ ก็จะนี้เป็นลักษณะการแข่งขันอีกแบบดูในรูปแบบในการขึ้นเนินขึ้นอะไรนะครับมีการ แต่งไว้นะครับลักษณะเป็น วิบากเล็กน้อยนะบริเวณนี้ เอามาดูเส้นนี้เหมือนเดิมนะครับลักษณะต่อมาก็มีลักษณะ ทางยาวทางสั้นทางโนทางโค้งทางหักศอกทางยูเทิร์นครับเยอะแยะทั้งหมดนะครับเราก็สามารถที่จะมาแต่ละเส้นทางครับซ้ายขวาเหมือนกันหมดเลยทำเหมือนกันเหมือนแฝดกันนะครับก็ถือว่าใช้ได้นะสำหรับงานนี้นะสำหรับคนที่ชอบออฟโรดนะครับมาได้เลย ก็ด้านหลังจะเป็นเต็นท์นะครับเป็นเต็นท์เกี่ยวกับ เต็นท์ทีมงานต่างๆนะมาแข่งขันนะครับข้างหน้าก็เป็นลักษณะเป็น ผู้ชมที่เข้ามาช่วงร่วมงานนะฮะ ก็ถือว่าใช้ได้งานนี้ เข้ามาได้เลยนะออฟโรดที่ นครศรีธรรมราชครั้งแรกนะ มาดูอีกเส้นนึงครับคือเส้นวิบากนะฮะเนี่ยเส้นนี้นะเข้าไปข้างใน อ้าวโอ้โหลงไปนะ สุดยอดนะฮะ เตรียมรับน้ำไม่เลยนะที่นี่ ลงไปตรงตามนี้เลยฮะแล้วก็ขึ้นไปนะเลี้ยวไหนฮะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาผมไม่รู้เหมือนกันนะ ไปตามเส้นนะ ถือว่าคนต้องมีสมรรถนะของรถยนต์นะต้องสุดยอดมากนะ นี่นะครับรับน้ำไปเลยนะบางคนชอบสไตล์แบบนี้ครับติดติดขัดขัดนะครับ แก้ไขทีมงาน ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ขึ้นทางนี้ลงขึ้น มาทางนี้ลงมานี้ขึ้นมาทางนี้นะฮะคงจะออกมา แล้วก็ลงนี้อีกนะฮะ ลงนี้ โอ้โห มันขึ้นได้ไหมเนี่ย โอ้โหแล้วข้างบนมีก้อนหินมีอะไรด้วยนะลักษณะ คนชอบออฟโรดของแท้เลยนะต้องมาได้ที่นี่นะครับ บริเวณนู้นก็มีรถ มีต้นไม้มีอะไรนะครับต้องใช้ สตินะครับในการขับ นี่นะฮะ เจ๋งจริงๆครับออฟโรดนะต้องยกสูงนะครับแล้วก็ตั้ง คือมาตรฐานเขาอยู่แล้วนะครับ ขับช้าๆเรื่อยๆนะแล้วก็ สุดยอดนะมีก้อนหินมีอะไรนะลักษณะ ก็อยู่บริเวณงานนี้หมดเลยนะครับก็ถือว่าใช้ได้ นะครับก็ ฝากถึงเพื่อนชาวด้วยนะครับที่ระโนด มาให้ได้นะ บางคนที่ซื้อรถมานะครับเคลื่อนสี่ล้อเนี่ยไม่เคยใช้เลยนะ ในการแต่ง นี่นะ ครับก็จะมีโอ้โหมีขอนไม้ตั้งไว้ด้วยนะครับแล้วก็ คงจะฟรีนะครับฟรีแล้วก็ต้องใช้ ทักษะ skill ต่างๆนะในการขึ้นมา โอ้โห อันนี้มันเป็นของธรรมชาติอยู่แล้วนะครับนี่ ให้เป็นลักษณะในการแข่งขันไปด้วย มีขอนไม้เนี่ยไปยังไงเนี่ย วิบากสุดๆเลยนะครับนี่ครับขอนไม้แล้วก็ แล้วแต่ท่านจะหา ลายไหนนะครับในการขึ้นไปก็ขึ้นแหลมสุดท้าย ก็ถือว่าใช้ได้นะครับงานนี้เอามาให้ได้นะครับ ที่นครศรีธรรมราชออฟโรดนะครับ นะครับโฆษณาเยอะแยะนะครับสุดยอดมากสำหรับผู้ให้การสนับสนุนนะครับ ก็บริเวณนี้ก็บริเวณกว้างมากครับมีเวทีเรียบร้อยเลยนะครับรับลม มีทั้งมิตซูบิชิโตโยต้าฮอนด้านะครับฟอร์ดโต MG ด้วยแอร์เอเชียคาสตอนนะครับแล้วก็โคลา โค้กนะแล้วก็ บริเวณนี้ก็ร้านขายอาหารนะครับ ไม่อดแน่นอนนะ เวทีครับในการประกวดแล้วก็แดนนำเรามีคอนเสิร์ตต่างๆก็สามารถที่มาร่วมได้ที่นี่ ครบวงจร ครับก็จะมีเสื้อนะของที่ระลึกนะครับ ในงานนะครับก็ราคาเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับลองดู สวยงามนะครับสำหรับ ลายต่างๆนะครับทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชาย นี่นะครับ รางวัลชนะเลิศนะครับขวัญใจออฟโรด รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งออฟโรดที่มาที่ไกลที่สุด สุดยอด ก็นี่หลายๆรางวัลนะครับที่รวมลักษณะนะครับว่า ได้รุ่นไหนประเภทไหนนะครับ โอ้โห รองอันดับ4นะครับ อันดับ10ก็มีนะครับได้หมดทุกคน อันนี้ยังจัดไม่เสร็จนะครับผมก็มาก่อนนะครับ แล้วก็จะมีการจัดร้านจัดบูธต่างๆนะว่าลักษณะ ยานยกนะครับใช้ฟาง ก็จะมีเครื่องหนังสำหรับคนที่ชอบนะครับลักษณะมาซื้อได้เลย ลักษณะเป็นกระดุมนะครับสุดยอดมาก กระดุมนะครับ
ต้องไปเช็คออกได้แต่ว่า